ออ กิน กิน กินได้เบิดทุกอย่าง
จิ้มจิ้ม
แซ่บแซ่บ ไปสิว่าดู แซ่บแซ่บ มึงสอนมันเว้าดู อันแซ่บ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บหลาย ยกโป้
มึงพูดเอาเห็ดปาก
แซ่บหลาย ยกโป้
แซ่บ
แซ่บหลาย ยกโป้
มึงก็สิเป็นอันนี้ เขาก็มีความน่ารักของเขาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าสุเว้าให้เด็กน้อยทอด ไอ้พวกผู้ใหญ่ใจบอดนะ
มา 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 กินแป้งเลือด
บ่มีผู้ใดอยากให้ลูกเป็นแบบนี้ดอกเนาะ เขาเป็นตามธรรมชาติของเขา
กินแป้งเลือดเด้อ กินแป้งเลือด
มันบ่ได้มีแต่น้องเมฆน้องมานาดอก
อย่าเว้าเป็นนะ สิกิน กินบ่แซ่บ
บ่ต้องกินนะ สะบักสิยอมนี่ซะบักเซา เออ
เอามา
กินซะ เออ กินให้นะ
เนี่ยฮะ อีตาหลอนเนี่ยมา
บ่ บ่
เอามา
ผิดใจกูบ่ให้กิน
มันมาจ่มจมูกนี่มา
บ่ บ่ กูสิเอาไปเทถิ่มตอนนี้
โอ้
หมาน้อยอยู่ไส แมวอยู่ไส
ผิดกันกับกูแล้ว เท
ผิดบ่ เอาลอง <laughs> พี่น้อง
เอาแบบแป้งเข้าไป เอามาไหม มาหลายเรื่องไง มาวางแล้ว พวกกูสิได้กินเลือดแป้งนะ
บ่ได้ให้กินแท้ได้
เอามา เอามาแล้วมึงมาหลายเรื่องนะ มาเฮ็ดเล่นอยู่นี่ เออ อีตาย
บ่ได้เฮ็ดเล่นแล้วนะแม่ ว่าก็สิบ่ได้ มันแม่กู เออ
บ่ได้ได้ สิทธิบุคคลส่วนบุคคลของฝ่ายของเรา
โอเค กูนี่
สิมาเว้ามาจ่มโจ้
จ่มอยู่นี่แหละ
รำคาญ
กูสิจ่ม มีปัญหาไหม
ไหลหู
น้องเมฆ ใครไม่ว่าให้ลูกให้หลานกูนะ ขอมันเจอกับลูกกับหลานมัน จบ บ่อะไรเรื่อง อีพวกหูขี่สันในนะ หูขี่สันใน แล้วให้กูได้ขึ้น